สวัสดีคุณผู้ชมทุกคนที่เข้ามาชมคลิปนี้กันด้วยนะฮะไม่ว่าคุณจะตั้งใจกดเข้ามาดูหรือว่าบังเอิญผ่านเข้ามานะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการช็อตเด็ดเทพล้มนะฮะก็จะเป็นรายการที่เราเนี่ยรวบรวมเอาช็อตเด็ดๆนะฮะหรือว่าช็อตที่แบบน่าอิจฉาน่าอิจฉาของเทพล้มนะฮะซึ่งเทพล้มที่ว่านี่ก็คือ Yuki ริโตะจากซีรีส์ To Love-Ru นั่นเองนะฮะโดยเราเนี่ยจะเรียงกันไปทีละภาคทีละตอนกันเลยนะซึ่งใน อี พี นี้เนี่ยก็จะเป็น To Love-Ru ภาคที่สอง Motto To Love-Ru นั่นเอง
ตอนแนวรบด้านน้องสาวเหตุการณ์ไม่เปลี่ยนแปลง
ค่ะ คุณ Yuki ช่วยคบกับผม
เพื่อป้องกันไม่ให้โมโมะแอบเข้ามานอนในห้องของริโตะ มิคังจึงแอบย่องเข้ามาดักรอในห้องของริโตะ ซึ่งในระหว่างที่นอนรอ ริโตะก็ได้นอนละเมอนะฮะ เอามือไปจับก้นของน้องมิคัง พร้อมกับลูบๆคลำๆไปมา
ริโตะ ให้มันน้อยๆหน่อย
โดนมัชเมลโล่กัด
และทันใดนั้นเอง ฟ้าก็ผ่าลงมา มิคังที่กลัวเสียงฟ้าผ่า ก็ได้ริโตะที่กำลังงัวเงียเนี่ยปลอบให้นะฮะ และก็เผลอหลับนอนกับริโตะจนถึงเช้า
ตอนความรักจอมปลอม หยุดนะ
เมื่อเซลีนเผลอดื่มโคล่าเข้าไปอีกแล้ว คราวนี้ผู้เคราะห์ร้ายก็คือยามิจัง ที่สูดเอาเกสรของเซลีนเข้าไป แต่ถึงอย่างนั้นยามิจังก็ไม่ได้เสียสติพุ่งกระโจนใส่ริโตะแบบที่คุณหนูซากิทำนะฮะ แค่นิสัยของเธอเนี่ยเปลี่ยนไปนิดหน่อยฮะ ทั้งการแสดงท่าทางเขินอาย
แฟนเหรอ อ๋อ
ป้อนขนมให้
ฉันขอเป็นคนป้อนให้เธอทานเองนะ อร่อยหรือเปล่า
แต่งตัวให้ดูน่ารักขึ้น
ฮะ ยามิ ไอชุดนั่นมัน
ฉันลองใช้พลังทรานส์ เปลี่ยนชุดให้เหมือนของคนอื่นๆดู
โดยริโตะที่กำลังสงสัยและมึนงงกับอาการของยามิก็ได้เดินไปชนกับคนอื่นจนเซล้มมาทางยามิและก็เผลอไปจับโดนหน้าอกของยามิเข้าแบบเต็มๆแต่ยามิเนี่ยกลับไม่ว่าอะไรฮะแถมยังขอให้ริโตะเนี่ยจูบเธออีกต่างหากริโตะที่ทนไม่ไหวจึงพูดดึงสติของยามิให้กลับคืนมานะฮะและผลของเกสรก็หมดลงจากนั้น
ก็แปลว่าตอนนี้เธอกลับมา กลับมาเป็นคนเดิมแล้วชัวร์ ตอนพยากรณ์รัก
ในภาคแรกคนที่ริโตะมักจะตื่นขึ้นมาเจอตอนเช้าก็คือลาล่าแต่หลังจากนี้มันจะเปลี่ยนไป เพราะคนที่ริโตะตื่นขึ้นมาเจอนั่นก็คือโมโมจังนะฮะที่นุ่งน้อยห่มน้อยนอนอยู่บนเตียงและหลังจากนี้ก็ไม่ได้มีช็อตเด็ดอะไรเกี่ยวกับเจ้าริโตะแล้วล่ะฮะในตอนนี้และช็อตเด็ดเทพล้มในตอนนี้ก็มีประมาณนี้นะฮะถ้าชอบไม่ชอบยังไงเนี่ยก็คอมเมนต์มาติชมกันได้นะฮะถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กันได้นะฮะสำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ